หลักสูตรกอล์ฟเพื่อผู้บริหาร EGA เปิดรับสมัคร EGA รุ่นที่ 6 หลักสูตรแรกหลักสูตรเดียวของไทย ที่ร่วมกับสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทย Thailand PGA โดยนายกสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทย คุณเมธีสุทัศน์ณอยุธยาประธานโครงการ และผู้อำนวยการหลักสูตร EGA โดยดรสิริพงษ์อุ่นทรพันธ์ อดีตนายกสมาคมกอล์ฟอาชีพอาวุโสไทย SPGA หลักสูตรแรกหลักสูตรเดียวกับการสอนจากสถาบันสอนกอล์ฟชั้นแนวหน้าระดับประเทศ 4 สถาบัน One Degree Center พานุรังสี Golf Training Center Golf Lab ACE Golf Academy หลักสูตรแรกหลักสูตรเดียวที่ครบเครื่องเข้มข้นด้านการเรียนการสอนในทุกด้านทุกศาสตร์ของกีฬากอล์ฟ Swing Mechanics Short Game Fundamental Course Management Principle Practice หลักสูตรแรกหลักสูตรเดียวที่ผู้เข้ารับการอบรม สามารถเชื่อมโยงธุรกิจกับบริษัทชั้นนำระดับประเทศมากกว่า 500 บริษัท connection ระดับผู้บริหารจากสมาชิก EGA รุ่น 1 ถึงรุ่นปัจจุบัน หลักสูตรแรกหลักสูตรเดียวที่อบรมปฏิบัติและปิดสนามออกรอบ สนามกอล์ฟระดับแนวหน้าของประเทศมากกว่า 10 สนาม ทั้งในและต่างประเทศ เริ่มเปิด 13 กุมภาพันธ์ ถึง 21 พฤษภาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา Golf Class ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา Night Party ทุกวันอังคารระยะเวลาเรียน 14 ครั้ง สามารถติดตามเราได้ผ่านทาง Facebook www.facebook.com/ega.golfth และที่เพจ Facebook www.facebook.com/egagolfacademy ลิงก์สมัคร EGA รุ่นที่ 6 ติดต่อไปได้ที่ www.ega.co.th หรือติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ คุณฝน 081-989-6755 คุณตุ๊กตา 080-539-9656 บริษัท EGA Management